สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Beam Alaude และวันนี้เราจะอยู่กันกับคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับการ reaction นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเราจะ reaction อนิเมะของญี่ปุ่นนะครับ เรื่องที่เราดูไปก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็น episode ที่ 2 ของ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ครับผม โอเค งั้นเราอย่ามารอช้ากันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวยังไงเราเริ่มกันเลย ตอนที่ 2 ของ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury มีชื่อว่า Mobile Suit ที่ถูกสาปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อู้ยังสวยเหมือนเดิมเลย อันนี้เป็นเหมือนกับย้อนอดีตให้ดูก่อนนะ เหมือนมีฟันเนลอะนิวกันดั้มนิวกันดั้มไปเลย <laughs> เละ
そのモビルスーツは。
สุดยอด Oh my god
ガンダム。
กันดั้ม
放ってはおけないな。
โอ้โห ยังยืนยันคำเดิมแล้วว่าเรื่องนี้ภาพสวยจริง ภาพสวยมากๆ
地球へ行きたいの。遥か遠くに浮かぶ星を思い眠り。
โอ้ OP OP ภาพสวยจริง <laughs> โอ้ my god สุดยอด ภาพมันเหมือนสมจริงขึ้นเยอะมาก ถ้าเทียบกับ ภาคก่อนๆอ่ะ จะเป็นการเหมือนกับวาดรูปแล้วใช้รูปภาพนิ่งอ่ะ แล้วก็แบบ ซูมเข้าซูมออกหรือว่าอะไรเงี้ย แต่เนี่ยคือทุกตัวละครมีการเคลื่อนไหว มี movement ในระหว่างที่ตัวละครหนึ่งเคลื่อนไหว ตัวละครอื่นๆก็เคลื่อนไหวด้วยอย่างเงี้ย มันแบบดูมี interaction กับการดูมันเหมือนกับดูหนังมากขึ้นกว่าเดิม จากที่ตอนแรกดูการ์ตูนก็คือแบบ คือเขาวาดให้เฉพาะคนที่เป็นตัว center ตอนนั้นนะเดิน ที่เหลือก็คืออยู่นิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ย ตัวร้ายสีแดงอีกแล้ว <laughs> ยังคงคอนเซปต์ตัวร้ายหุ่นสีแดงเอาไว้ได้นะ แล้วก็กันดั้มทุกภาคจะต้องมีตัวละครใส่หน้ากาก เมื่อกี้แอบเห็นละ ภาคนี้ก็มีเหมือนกัน
嘘でしょ。
แพ้แล้วจ้า พ่อหน้าจืด โอ้โอ
警告。直ちに決闘は中止しなさい。
คือเหมือนกับว่ากันดั้มเป็น เหมือนกับเป็นของต้องห้ามอะไรสักอย่าง Curse Mobile Suit
ガンダムタイプは全部破棄されたんじゃなかったのか。
กันดั้มใช้โดนทำลายไปหมดแล้ว
古い機体に。学籍番号LP041。
อ๋อก็คือโดนจับมาโทษฐานที่ใช้กันดั้ม เพราะว่าสันนิษฐานว่ากันดั้มน่าจะโดนทำลายไปหมดแล้ว คือซูเลต้าก็ไม่ได้รู้ว่า เครื่องตัวเองคือกันดั้ม
新生開発公社になっています。
ชินเซจากดาวพุธ
それ以外は
คือใครก็ตามที่ขับกันดั้มจะเรียกว่าแม่มดจาก แม่มดที่ขับกันดั้มหรือว่าอะไรเงี้ย
オックスアースの亡霊。
Ox Earth
決闘は無効だ。
ก็คือลูกของมันเสียตำแหน่ง holder ไปแล้ว
新生の代表。
คือโรงเรียนนี้เต็มไปด้วยการบูลลี่อ่ะ
出したらさ。
ยังเรียกนางเอกว่าของรางวัลอยู่เลย ชื่ออะไรแล้วนะมิโอริน ทำไมเป็นแบบชาวโลกไม่ได้รับการยอมรับใน แก๊งอยู่ในอวกาศเหรอ ไม่รู้อะ รู้สึกว่าการวาดภาพจะคล้ายๆกับยูเรกาเซเว่นอยู่เหมือนกันนะ
決闘に負けたから呼び出されたのね。
<laughs> น่าจะเป็นแบบ ครอบครัวลูกคุณหนูที่แบบทำอะไรพลาดแล้วต้องโดนเรียกมาโดนด่า
それとトマト触ったら殺すから。
น่าจะแบบรักแม่มาก
推薦してくれた会社のランクで決まるもんね。
ก็คือโรงเรียนของเด็กเส้นนั่นเองครับ
今片付けますから。
เหมือนแบบโดนกดขี่โดยพวก อยู่ในอวกาศกับพวกที่มาจากโลกอะไรเงี้ยพวกอยู่จากโลกจะโดนกดขี่
デリング総裁です。
พ่อตัวเองมีอำนาจ ในการอนุญาต
対結婚しないから。
私に言われましても。
จริง <laughs>
お葬式だって。
เดี๋ยวโทรศัพท์ชาวบ้านเขา ใครอ่ะ เคาะกันในห้องน้ำเลยจ้า อ๋อ ต้องเป็นวันที่ซูเลต้าเผลอไปช่วยออกมาแน่เลย มีอะไรแบบลับลมคมในหรือเปล่า
今ならご希望通り
ดูน่าสงสัยเหมือนกันนะ
地球にお送りできます。
地球へ。
The Wish from Mercury อ่ะโอเค ก็คือมิโอรินจะกลับโลกเนาะ
先ほど新生代表の入港を確認しました。
ตัวแทนของชินเซ
って負けただと？
ลูกคุณหนูลูกคุณหนูเดินตบเดินตบ
お前は会社。
อ๋อ จะได้เห็นหน้าของตัวแทนชินเซละ
レディー・プロスペラ。
Prospera นี่ไง ตัวละครใส่หน้ากากโผล่มาแล้วจ้า
No.
ตัวละครใส่หน้ากากจะต้องเป็นแบบตัวละครที่แบบ ลับลมคมใน ดูมีเงื่อนงำทำอะไรก็ดูแบบลึกลับซับซ้อน ดูมีแผนตลอดเวลาทุกภาค ทุกภาค
お腹空いてない？僕はエラン・キレス。
เอลัน
もっと知りたい。
ใครอีกแล้วคนนี้เอลัน เอลันใช่ไหมมาเริ่มการพิพากษาครับผม ไต่สวนไต่สวน
新生開発公社代表レディ・プロスペラに問う。
แสดงว่าเมื่อก่อนบริษัทวานาดิสคือสร้างกันดั้มขึ้นมาอ้างว่าเป็นเทคโนโลยีโดรน โอ้แขนเป็นหุ่นยนต์ นี่ว่าจริงๆใต้หน้ากากไม่ได้มีอะไรหรอก เริ่มเข้าใจมิโอรินละ โอ้โหเข้ามาในห้องไต่สวนเลยจ้า จะกลับโลกไม่ใช่หรือไง <laughs> มาที่นี่ทำไม เยี่ยมด่าพ่อกลางศาลไปเลย
の娘なら
<laughs> ดูเป็นคนดีผิดปกติอ่ะ
橋を作っておいた方がいいでしょ。
แก๊งเนี้ย เป็นเหมือนกับ
何それ。あんた王様。
พ่อหัวโบราณอ่ะ
そうだ。
อารมณ์ประมาณแบบปลาใหญ่กินปลาเล็ก หรือว่าแบบผู้มีอำนาจคือผู้ชนะตลอดเวลา
自分が決めたことくらい責任持って守りなさいよ。大人なんでしょ。
เถียงเถียงเก่งเถียงเก่ง อ่ะโดนด่ากลางศาลไปอีกกลางไต่สวนอีกแล้ว
スレッタ、
<laughs> โอ
ミオリネさ
้ เออ เอาเข้าไป
ん。するよ、決闘。え、負けたらエアリアルは廃棄処分。あんたも退学になる。絶対勝って。
ต้องชนะเท่านั้น อ้าวทำไมจบแบบนี้ <laughs> โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ episode 2ของ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury นะครับตอนนี้มีชื่อว่า Mobile Suit ต้องสาปใช่ไหม อะไรสักอย่างนั่นแหละ ก็เป็นเรื่องราวของ มิโอรินพยายามจะหนีออกจากโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อกลับไปที่โลกโดยที่ได้นัดเจอไม่ได้นัดเจอดิ ข้อโชคดีก็คือบริษัทที่ โดนว่าจ้างให้ช่วยพาเธอหนี มาเจอกันในห้องน้ำ พอดีบิมคิดว่าน่าจะต้องมีแบบ อะไรสักอย่างไหมอะเพราะว่าบริษัทนั้นมันดูเป็นแบบเป็นคนดีเกินไปอะดูแบบตามใจมิโอรินยังแบบมีเหมือนกับเป็น after sale service หรือว่าอะไรเงี้ยมาช่วยต่อหลังจากนั้นอีก แล้วแทนที่จะกลับโลกเลยดันพามิโอรินไปส่งที่เบเนริตกรุ๊ปใช่ไหมเพื่อที่จะพามิโอรินไปเจอกับพ่อที่ ห้องไต่สวน ส่วนซูเลต้าตอนนี้ไม่มีบทอะไรเลยจ้า <laughs> ก็คือซูเลต้าทั้งตอนติดอยู่ในคุก เพราะว่า เท่าที่เนื้อเรื่องเล่าให้ฟังอ่ะก็คือกันดั้มเนี่ยโดนสร้างขึ้นมาโดยบริษัทบริษัทหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วก็โดนทำลายไปหมดแล้วเนื่องจากผิดกฎอะไรสักอย่างของนั่นแหละกลุ่มใหญ่อะไรของเขายังไม่รู้เรายังไม่รู้เนื้อเรื่องส่วนนี้อย่างชัดเจนนะครับนะแล้วก็ปรากฏว่าอยู่ดีก็มาเจอกับ แอเรียลตัวนี้ซึ่งใช้พลังงานที่คล้ายกันกับ ระบบเอยพลังงานเอยอะไรก็ตามคล้ายกันกับกันดั้มทำให้ทุกคนมีข้อสงสัยว่าซูเลต้าเป็นแม่มดที่ขับกันดั้มหรือเปล่านะครับแล้วก็รวมทั้งแอเรียลเนี่ยคือกันดั้มหรือเปล่าก็เลยโดนไต่สวนแล้วก็บริษัทที่สร้างแอเรียลขึ้นมาที่เป็น CEO ของเขาก็คือ Lady Prospera ตัวละครใส่หน้ากากที่ในที่สุดก็โผล่มาอีกแล้วตัวละครใส่หน้ากากโผล่มาทุกๆเรื่องของกันดั้มนะครับ <laughs> ทุกเรื่องจริง ทุกเรื่องจริง แล้วตัวละครใส่หน้ากากจะต้องเป็นตัวละครที่มีเล่ห์เหลี่ยมจัด เป็นตัวละครที่มีแผนอยู่ในหัวตลอดเวลา เขาคิดทุกอย่างเป็นแผนการกลับหน้ากลับหลังกลับกรอกทุกอย่างเพื่อให้ได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการเนาะเท่าที่เราเริ่มเห็นแล้ว Lady Prospera ก็คือเข้าไปหาเจ t เทิร์ก CEO เพื่อจะขอให้ช่วยพูดกับทาง หัวหน้าใหญ่ พ่อของมิโอรินนะให้ละเว้นไม่ให้ทำลายแอเรียลซึ่งก็เหมือนจะเกือบจะได้ผลตอนจบเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาติดตามตอนที่ 3 กันเลยดีกว่ากำลังเดือดเลย ตอนหน้าอาจจะเป็นการดวลกันระหว่างแอเรียลแล้วก็ ชื่ออะไรนะซูเลต้า แล้วก็มิโอรินกับทางแก๊งบริษัทของพ่อ ซึ่งเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับนะ มาดูกันดีกว่าว่าผลมันจะเป็นยังไง แล้วก็การเดิมพันก็คือถ้าซูเลต้าชนะ ซูเลต้าก็จะโดนปล่อยตัว กันดั้มแอเรียลก็จะสามารถโดนพัฒนาต่อได้โดยบริษัทชินเซของ Lady Prospera แต่ถ้าแพ้เขาจะเสียทุกอย่าง ซูเลต้าโดนไล่ออก โดนส่งกลับดาวพุธ แล้วก็แอเรียลจะโดนแยกส่วนเนาะอ่ะลุ้นมากลุ้นมากว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อไป ยังไงมาติดตามชมกันในตอนถัดไปได้ในช่องนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วย เหมือนกับให้ YouTube แหละรู้ว่าเราชอบคลิปในแนวนี้บีมจะได้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน episode 3นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ